สวัสดีครับ ผมเป้ ไอ ที So Easy เรื่อง ไอ ที ง่ายนิดเดียว แต่ยากเยอะ ออดิท เวลาทำงานออดิทวันแรกต้องเจออะไรบ้างนะครับ ก็ง่ายๆเลย คือไป orientation กับ เอช อาร์ นะครับ เอ่อเข้าเข้าไปในห้อง orientation เอช อาร์ ก็จะแนะนำบริษัทนะครับ ว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง แล้วก็มีแผนกต่างๆในบริษัทแผนกอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นแผนก advisory หรือว่าแผนก tax หรือเป็น financial audit ไอ ที audit หรือจะเป็น forensic อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็แต่ละแผนกก็จะมี service ย่อยเอ่อย่อยลงไปอีกนะครับ ทีนี้ เอช อาร์ ก็จะแจกอุปกรณ์ต่างๆ สมุดจดอะไรพวกนี้ครับ ปากกา แล้วก็ เอช อาร์ จะพูดถึง ไอ ที policy ของบริษัทนะครับ แล้วก็ให้น้องๆเซ็น acknowledge ว่า โอเครับทราบแล้วว่า ไอ ที policy ของบริษัทมีอะไรบ้างนะครับ รวมถึงเอ่อ policy อื่นๆของบริษัทด้วยกฎระเบียบข้อบังคับเอ่อวันลาพักร้อนอะไรเงี้ย ลาป่วยได้กี่วันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็session ที่สำคัญจะเป็น session ที่ meet กับ ซี อี โอ นะครับ คือ ซี อี โอ จะเดินเข้ามาแล้วก็ต้อนรับอย่างดีอะไรเงี้ย ซึ่งผมประทับใจนะ เวลาได้คุยกับ ซี อี โอ ตัวเป็นๆอะไรเงี้ย แล้วก็เขาจะมีsession เปิดให้ถาม ซี อี โอ ครับว่าอยากจะถามอะไรบ้างก็ ตอนนั้นผมก็มีโอกาสได้ถามไปอะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีนะครับ แล้วก็พอ orientation เสร็จแล้วเนี่ย เอช อาร์ ก็จะพาเดินทัวร์รอบบริษัท ซึ่งก็จะไปไหว้ตามห้อง partner ต่างๆ ไหว้เอ่อพี่ๆทุกคน manager หรือว่าพี่ในแผนกอะไรเงี้ยครับ ก็วันแรกก็น่าจะมีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ